สภาคณาจารย์และข้าราชการราชมงคลพระนคร จัดโครงการอบรมพัฒนาบุคลากรสายวิชาการและสายสนับสนุน โดยมีดอกเตอร์คมเขตเพชรรัตน์ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายบริหารทรัพยากรบุคคล เป็นประธานเปิดงาน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้บริหาร คณาจารย์ และบุคลากร ได้รับความรู้ความเข้าใจ และเกิดการเปลี่ยนแปลงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์มีทัศนคติที่ดีในการร่วมมือกันดำเนินการ เพื่อให้ร่างพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ มีความทันสมัย เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการพัฒนามหาวิทยาลัย โดยในช่วงเช้า ได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พงษ์พิษ ต่วนภูษา รองอธิการบดีด้านแผนงานและกายภาพภายใน มทรธัญบุรี เป็นวิทยากรบรรยายการเตรียมความพร้อมในการออกนอกระบบผ่านระบบซูมนอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เมธาสิริกุล รองอธิการบดี ด้านกิจการสภามหาวิทยาลัย และกายภาพศูนย์รังสิต และอาจารย์สาโรจน์อนันตอวยพร ประธานสภาคณาจารย์และข้าราชการ มทรธัญบุรี ร่วมบรรยายและตอบข้อซักถาม การเตรียมความพร้อมในการออกนอกระบบ ส่วนช่วงบ่าย รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์โอภาสกิจกำแหง คณบดีคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม และกรรมการผู้จัดการบริษัท Wisdom Pro จำกัด เป็นวิทยากรบรรยายเรื่อง การพัฒนา Grow Mindset เพื่อเป็นตัวเองในฉบับที่ดีขึ้นในทุกๆวัน